ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องมหายุทธหยุดพิภพ
ภายในโถงใหญ่บรรยากาศตกอยู่ในความโกลาหลทุกคนสำรวจก้อนศิลาที่หลินต้งส่งตัวและผู้นำแคว้นอีกสองคนยืนอยู่คลื่นกระแทกทรงพลังกระจายออกมาจากภายในก้อนศิลาเสี่ยวเหยียนยืนอยู่ข้างๆหลินต้ง ขมวดคิ้วมองไปทางผู้นำสามแคว้นก่อนจะสงบสติไม่ให้ตัวเองคว้าพลองเหล็กฟาดหัวคนที่น่ารังเกียจให้แตกยับก่อนที่จะรับคำของหลินต้งเขาก็พยายามข่มอารมณ์ที่พันกันยุ่งในจิตใจไปด้วย เสียงแผ่วเบากำใจออกมาจากก้อนศิลาขณะที่เสี่ยวเหยียนมองไปที่หลินต้งจากนั้นเขาก็เห็นร่างของซ่งตวนและชายอีกสองคนสั่นก่อนจะซวนเซ่ไปด้านหลังทว่าใบหน้าของพวกเขาไม่มีร่องรอยความโกรธ ตรงกันข้ามกลับเปี่ยมล้นด้วยความปิติหลายคนในโถงมีท่าทีเปลี่ยนไปเมื่อเห็นสีหน้าของชายทั้งสามเป็นไปได้ไหมที่ซ่งตวนและชายอีกสองคนได้รับอะไรบางอย่างจากก้อนศิลา ทั้งสามคนไม่ได้ใส่ใจสายตาที่จ้องมองมาพวกเขากวาดมองไปที่เบื้องหลังของหลินต้งจากนั้นร่างกายก็เคลื่อนไหวพวกเขาโบกมือไปพวกเขารู้ดีว่าการกระทำนี้ยั่วโทสหลินต้งเข้าให้ถึงพวกเขาจะไม่เกรงกลัวอีกฝ่าย แต่ก็ไม่อยากจะสู้กับใครที่อยู่ในอารมณ์เดือดดาลยิ่งกว่านั้นพวกเขาก็ได้สมบัติมาแล้วเมื่อใดที่สามารถฝึกได้สำเร็จหลินต้งก็จะไม่สามารถทำท่าโอหังต่อหน้าพวกเขาได้อีก ได้ยินคำสั่งจอมยุทธของทั้งสามแคว้นก็รีบพอยักหน้ารับจากนั้นก็ล่าถอยออกไปจะไปตอนนี้ไม่ง่ายไปหน่อยเหรอขณะที่ทั้งสามเตรียมตัวจะไปหลินต้งที่ยืนอยู่เบื้องหลังก็ยิ้มออกมาบางจาง มือเขาที่ยึดกับก้อนศิลาวางไว้ข้างตัวเขาอ้อมมาเบื้องหน้าเผชิญหน้ากับทั้งสามกลุ่มด้วยท่าทีเย้ยหยันซ่งตัวและชายอีกสองคนหรี่ตาลงเมื่อเห็นว่าหลินต้งยังกัดไม่ปล่อยพวกเขาถามเจ้าต้องการอะไร หากข้าไม่ได้สกัดพลังของก้อนศิลาไว้พวกเจ้าก็คงไม่ได้เข้าไปหรอกก็ถูกนะที่ใครก็ตามที่พบต้องมีส่วนในสมบัติด้วยแต่นี่เจ้าสามกลับแย่งส่วนของข้าไปไม่ทำเกินไปหน่อยเหรอหลินต้งยิ้ม ดวงตาสาดไอเย็นเยือกมองตรงไปยังหมัวซาพูดเสียงเนิบออกมาหลินท่องสมบัติเหล่านี้ผู้มีความสามารถเท่านั้นจึงจะได้มาเจ้าพลาดความไม่ได้ก็หมายความว่าเจ้าไม่มีความสามารถคิดจะทำอะไรถึงได้พูดเหลวไหลเช่นนี้ อยากให้เราคืนสมบัติที่พวกเราครอบครองให้เจ้างั้นสิโมซาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเยาะเย้ยมิหนำซ้ำตอนที่เจ้าดูดเลือดสาบสิงคานมังกรที่ด้านนอกไปตั้งมากเรายังไม่โกรธเจ้าเลย อย่าคิดว่าตัวเจ้าจะมีคุณสมบัติเผยอมาเทียบระดับเดียวกับเราพวกข้าไม่ใช่สือคุณที่เพิ่งบรรลุขุมพลังเนี่ยผ่านขั้นสองหรอกประกายแสงว่าผ่านในตาซ่งตวนและเผิงเฟยแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ทั้งสองเป็นคนเฉลียวฉลาดแม้แต่ตอนนี้พวกเขาก็ไม่พูดกับหลินต้งแรงๆชัดเจนว่าพวกเขายังเกรงกลัวหลินต้งอยู่ไม่มากก็น้อยตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในโถงเข้าใจเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบอย่างแจ่มแจ้ง ดูเหมือนว่าหลินต้งจะเข้าไปที่ก้อนศิลานั้นเป็นคนแรกและพบสมบัติแต่ก่อนที่เขาจะได้ครอบครองซ่งตวนและชายอีกสองคนก็ตามเข้าไปแทรกแซงเสียก่อน เหตุการณ์ต่อจากนั้นก็ไม่ต้องพูดถึง เมื่อทั้งสามคนฉกฉวยโอกาสมาหลินต้งก็ไม่คิดปล่อยให้ทั้งสามอยู่อย่างเป็นสุขทว่าการขู่ให้กลุ่มของหมัวซาคืนของที่ฉกมาได้เป็นเรื่องเหลือเชื่อไปหน่อย จากสถานการณ์การเผชิญหน้าเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แม้ว่าจะพยายามเลี่ยงเท่าไรก็ตามดวงตาของคนกลุ่มหนึ่งฉายประกายเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ยิ่งสถานการณ์วุ่นวายมากเท่าใด ก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขามากเท่านั้นบางทีพวกเขาอาจจะคว้าอะไรบางอย่างหรือครอบครองบางสิ่งที่น่าประหลาดใจระหว่างที่เกิดความโกลาหลขึ้น ที่เจ้าพูดก็ถูกเนอะสมบัติที่นี่มีเพียงคนที่ฝีมือเท่านั้นจึงจะได้ไปครองแต่ดูจากความสามารถของเจ้าแล้วเหมือนว่าเจ้าจะยังไม่ถึงขั้นนะหลินต้งยิ้มคำพูดของเขาทำให้บางคนถึงกับสะอึกไปเลยห้าห้าหลินต้ง ดูเหมือนว่าการเอาชนะสือคุณได้จะทำให้เจ้ามั่นใจไม่น้อยถึงเจ้าจะได้ยินคำพูดนี้มาหลายครั้งแต่ข้าก็ขอย้ำอีกครั้งคนเราควรรู้ถึงขีดจำกัดของตนเองเวลานั้นจะได้ไม่ต้องคร่ำครวญกับสิ่งที่เสียไปมากนัก มัวซาเอ่ยเสียงหนักแน่นจากท่าทางของเขาทุกคนในที่นี้บอกได้เลยว่าจอมยุทธแห่งแคว้นซาผู้นี้ซัดจิตสังหารใส่หลินต้งเรียบร้อยไม่ต้องพล่ามแล้วเอาของมาคืนข้า หลินต้งเหลือบตาขึ้นเผชิญหน้ากับคำพูดของหมัวซาเขาตัดบทยื่นมือออกมาทันทีไอ้อวดดีแกรนหาที่ตายเรอะจอมยุทธจำนวนหนึ่งที่ด้านหลังหมัวซาแสดงอาการโกรธเกรี้ยวเมื่อเห็นปฏิกิริยาตรงหน้า หมัวซาจ้องหลินต้งเขแมงต่อมาเขาก็เอ่ยด้วยน้ำเสียงแตกพร่าไอ้สามหาวข้ากลัวว่าแกจะไม่มีคุณสมบัติพอจะพูดกับข้าแบบนี้ข้าละอยากเห็นจริงๆว่าชายที่มีชื่อเสียงโด่งดังเวลานี้จะโดดเด่นสักแค่ไหน หวังว่าเจ้าจะไม่ใช่คนไร้ประโยชน์ที่ดีแต่พูด ดวงตาของหมัวซาเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวและเยือกเย็นทันทีที่ตะโกนออกมา เขาก็ก้าวเท้าออกมาข้างหน้าคลื่นหยวนมหาศาลปะทุออกมาจากร่างราวภูเขาไฟระเบิด แรงกดดันทรงอำนาจขยายไปทั่วโถงยกเว้นซ่งตัวและคนจำนวนหนึ่งที่เหลือต้องรีบถอยกันจ้าละหว่าน ซ้ำยังต้องเร้าคลื่นหยวนขึ้นมาป้องกันพลังของหมัวซาอีกด้วย ร่างของหมัวซาเปลี่ยนเป็นเงาสีดำพุ่งตรงไปข้างหน้า คลื่นหยวนโถมเข้ามารวมตัวกันส่งแรงกดดันมหาศาลกระแทกใส่หลินต้งอย่างไร้ความปราณี ดวงตาสีแดงของเสี่ยวเหยียนวาวโรดเมื่อเห็นความอดทนของหมัวซาขาดสะบั้นและเปิดฉากโจมตีหลินต้งก่อน ขณะที่เขากำลังจะโต้ตอบ หลินต้งก็โบกมือห้ามไว้แค่คิดขึ้นในใจคลื่นหยวนและคลื่นจิตก็รวมเป็นแนวป้องกันเบื้องหน้า การโจมตีรุนแรงจากหมัวซาปะทะกับม่านพลังที่สร้างจากคลื่นสองชนิดเกิดเสียงระเบิดต่ำดังออกมา แม้ว่าพลังที่ซัดมาจะทำให้ม่านพลังสั่นสะเทือนจนเกิดคลื่นกระเพื่อมบนพื้นผิว แต่ก็ไม่สามารถทำลายแนวป้องกันนี้ได้ การใช้คลื่นหยวนของขุมพลังเนี่ยผานขั้นหนึ่งพร้อมกับคลื่นจิตระดับเทียนปูซือขั้นหนึ่งรวมกัน หลินต้งไม่ได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบแต่อย่างใด แม้ต้องเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเนี่ยผานขั้นสองตรงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าอวดดีเจ้ามีความสามารถเหมือนกันนี่แต่เจ้าคงโชคดีอีกไม่นานแล้ว มัวซาหัวเราะเสียงเย็นหลังจากเห็นการโจมตีถูกสกัดเขาเคลื่อนไหวคลื่นหยวนสีเหลืองโคลนพวยพุ่งออกมา ก่อร่างไปเป็นเกลียวคลื่นทรายสีเหลืองกระจายไปทั่วท้องฟ้าส่งรังสีชวนตะลึงชัดเจนว่าเขาไม่ปล่อยให้การต่อสู้ยกยืดออกไปอีกแล้ว ฝ่ามือทรายเหลืองซอกกระดูกเสียงร้องเย็นเหยียบดังขึ้นภายในกลุ่มทรายสีเหลือง ทรายที่กระจายเต็มฟ้ารวมกลุ่มกันอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าแลบเปลี่ยนเป็นกำปั้นทรายสีเหลืองขนาดยักษ์ส่งไอกัดกร่อนออกมาจากลมใต้หมัดทุกทิศทางเมื่อปะทะเข้ากับม่านพลังของหลินต้ง ผู้คนรอบด้านประหลาดใจไม่น้อยเมื่อเห็นกระบวนท่าของหมัวซาพวกเขารู้ดีว่าฝ่ามือทรายเหลืองซอกกระดูกนี้เป็นหนึ่งในไม้ตายของเขาแต่คาดไม่ถึงว่าเขาจะนำมันออกมาใช้ทันทีทันใด ดูเหมือนว่าหลินต้งจะมีทักษะอยู่ไม่น้อย ซ่งตัวและเผิงเฟยหรี่ตาลงเมื่อเห็นภาพตรงหน้ากำลังภายในของพวกเขาจัดว่าสูสีกับหมัวซาแต่ว่าการโจมตีของอีกฝ่ายยังเป็นสิ่งที่พวกเขายังไม่กล้าประมาทหลินต้งเหลือบตาขึ้น ม่านตาจับจ้องไปที่ฝ่ามือขนาดยักษ์ที่เต็มไปด้วยคลื่นทรายสีเหลืองที่กำลังซัดเข้ามาเขารับรู้ได้ถึงจิตสังหารแผ่วเบาทิ่มแทงอยู่ในการโจมตีของหมัวซาควันขาวพ่นออกมาจากปากของหลินต้ง ทันใดนั้นเขาก็เหวี่ยงหมัดไปข้างหน้าท่ามกลางสายตาทุกคู่ที่อยู่ในโถงนี่เป็นหมัดธรรมดาที่ไม่มีกระบวนท่าใดๆมิหนำซ้ำยังขาดพลังใดๆแฝงอยู่ภายในหมัดธรรมดาเสียจนทำให้ทุกคนถึงกับประหลาดใจ ไม่มีใครรู้ว่าขณะที่หลินต้งปล่อยหมัดออกไปรัศมีกำปั้นแปดอรหันต์ที่อยู่ภายในจุดตันเถียนได้เริ่มเคลื่อนไหวรัศมีพลังกระจายออกภายใต้การควบคุมจากจิตของเขา รัศมีพลังพวยพุ่งเข้าไปฝังแน่นในหมัดธรรมดาของหลินต้งพริบตาก็ก่อตัวอย่างสมบูรณ์คลื่นพลังรุนแรงที่มองไม่เห็นกระจายไปทั่วบริเวณด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงการแสดงออกของซ่งตวนและเผิงเฟยเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว เมื่อรับรู้ถึงพลังรุนแรงที่ก่อตัวพวกเขารู้สึกได้ว่าร่างของหลินต้งได้ประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับก้อนศิลาโบราณเป็นที่เรียบร้อย ที่พวกเขาไม่รู้ก็คือภาพที่เห็นหมายถึงอะไรแต่สัมผัสได้ว่าหมัดธรรมดาของหลินต้งมีแรงระเบิดมหาศาลแฝงอยู่ในนั้นแรงลมที่แฝงด้วยใต้กำปั้นแปดอรหันต์ปะทะฝ่ามือทรายเหลืองอย่างจัง น้ำเสียงเกรี้ยวกราดเปล่งออกมาจากปากของหลินต้งปิดใจต่อมาทุกคนก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเห็นว่าฝ่ามือทรงพลังของหมัวซาสลายตัวลงในพริบตา หมัวซาที่ยืนอยู่ด้านหลังมีสีหน้าซีดเผือดดวงตาฉายแววตื่นตะลึงสุดขีดขณะมองไปที่หลินต้ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ